ขนมหม้อแกงนะครับพี่สาวแกเปิดให้ดูนะฮะว่าการปิ้งนั้นใบหน้าที่ขนมนั้นออกมาสีอะไร นะครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ไหม้ไม่อะไรเลยนะครับเหลือง นี่นะครับความสำเร็จที่ออกมาแล้ว พี่สาวกี่ถาดแล้วเนี่ย
25 ถาด 30 ถาดทั้งหมด
30 ถาดที่โยมพ่อโยมแม่ให้ทำเนาะ
จ้ะ
แล้วมันมีขนมชั้นก็
ชั้นอีก
ทำด้วยกันเลยไหม
ค่ะ
พี่สาวก็ขนมอันนี้ด้วยแล้วก็ขนมชั้นด้วย แล้วผสมอ่ะใครเป็นคนผสม
นี่ไง
อ๋อก็พี่สาวก็มีหน้าที่คือปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้งเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยแล้ว
เหรอบ้านอยู่ตรงไหนบ้าน
โอ้โดนเก้า
ดอนเก้าโอ้ดอนเก้าผมไปเมื่อคืนวานผมไปถ่ายงานอยู่
ทำถ่ายงานอะไร
งานบ้านพระมหาอาจชัย
โอ้ใช่ มาหาอาจก็ไปจับรางวัลอยู่
ครับ ผมไปถ่ายงานอยู่แล้วก็เมื่อคืนถ่ายหัวเขา โอ้แล้วไปบ้านมหาอาจได้รางวัลอะไรอ่ะ
ได้ผักขนูปลากระป๋องมาม่า
ได้เยอะเนาะแล้ววันนี้จะได้อะไรเอ่ยที่มาช่วยทำ
วันนี้ก็ได้ผักขนูผืน
แล้วบุญไม่เอาเหรอ ไม่เอาเอาของดีกว่า
อย่าเอาบุญเอาบุญ
<laughs> กินข้าวกินปลากันยังอ่ะ
ไปแล้ว
เสร็จทันรับเจ้านาคไหมเลย
เสร็จ
เสร็จเนาะเดี๋ยวไปรำวงด้วยกันเนาะ
จ้ะ
ก็ยังไงอย่าลืมกินข้าวกินอะไรให้อิ่มหนำสำราญเหล้าเราเอาไหม
ไม่เอา
อ๋อนึกว่าเอาเดี๋ยวผมจะได้บอกเจ้าภาพให้ โอเคนะขอบคุณแทนโยมพ่อโยมแม่พร้อมทั้งเจ้านาคนะครับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกัน นะครับหลั่งไหลกันด้วยใจศรัทธา อากาศนั้นเริ่มร้อนเข้ามาแต่ความเย็นจากลมนั้นยังพอมีอยู่เพราะช่วงนี้นั้นเป็นเดือนมกราคมนะฮะ ก็อากาศนั้นแปรปรวนกันไปเรื่อยๆหนาวบ้างร้อนบ้าง ซึ่งผมก็ออกงานกันหลายคืนสภาพเสียงก็คือแหบๆลงไป
ที่บ้านมหาอาจกันนะ
ครับ
ที่จับรางวัลก็เมื่อคืนวานนะ
เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับเพราะว่าได้กราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะครับไว้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับพี่น้องนะครับทางแม่ครัว บ้านประกูฝากมานะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารหรือว่า น้องๆหนูบริการไม่ทั่วถึงนะครับก็ไปบริเวณเต็นท์นะครับหน้าบ้านนะครับมีอาหารมากมายนะครับมีอาหารคาวหวาน ขนมจีนขนมบ้าบินนะครับหรือว่าน้ำสมุนไพรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ท่านครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญเลยครับเรียกน้ำย่อยไปพลางๆก่อนนะครับ
เวลาขณะนี้เที่ยงตรงพอดีนะครับขบวนที่จะไปรับเจ้านาค นะครับเริ่มกันแล้วนะฮะบรรดาพี่น้องนางรำนายรำ
วินัยพร้อมแล้วนะครับวินัยมิวสิกนะครับจาก
ละจากภารกิจตัวเอง ที่ทางเจ้าภาพได้มอบหมายไว้
หนองจอกนะครับจากอุทัยธานีนะครับ
ครับและนี่คือสถานที่ลานบุญของวัดขวางนะครับซึ่ง พ่อและโยมแม่นั้นท่านได้นำเจ้านาคนั้น มาให้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านได้อบรมบ่มนิสัย นี่นะครับเจ้านาค
ว่ารถผมเอารถมารอไปจานเสร็จแล้วแต่ผมก็มาทิ้งไว้ตรงบ้านตะเตียแล้วก็เฮกลับ มันอย่างพ่อเอามันนะขึ้นรถไปที่วัดไปหาอาจารย์เสร็จแล้วผมก็จะเอามาทิ้งไว้ตรงเนี้ยที่เขารอตรงบ้านตะเตียเนี่ย แล้วเขาก็จะเฮเดินมา
สหปัญจศีลานิยาจามะ
นางรำเขา เอาเขาไม่ไป
ทุติยัม ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนสหปัญจศีลานิยาจามะ
ฮะ โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และหลังจากที่ขบวนแห่โดยมีบรรดาญาติพี่น้องนะครับร่วมจิตร่วมใจ ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกันในช่วง วันเวลาเที่ยงขณะนี้นะครับ นำเจ้านาคนั้นมากราบลาพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดขวาง นะครับเพื่อทำการขอศีลและอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้นำเจ้านาคนั้น ไปทำการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบ่อกรุ หลังจากนั้นเราจะได้แห่หอมยมนาเจ้านาคสู่สถานที่ลานบุญที่บ้านโดยมีบรรดาพี่น้อง ที่ร่วมบุญกันในวันนี้คอยช่วยกันปลงผมให้กับเจ้านาคเป็น ช่วงเวลาต่อไป
มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมา
และหลังที่กราบไหว้พระอาจารย์เสร็จแล้วนะครับ โยมพ่อพร้อมทั้งคนเฒ่าคนแก่
นรกอะไร
ได้นำเจ้านาคนั้นมากราบไหว้ศาลตาเจ้าวัดนะครับ เพื่อ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไปคุ้มครองในงาน ความสนุกสนานของขบวนที่มารับเจ้านาคนั้นนะครับยังมีความสนุกกันอยู่ โดยมีบรรดาพ่อครัวแม่ครัวนะฮะ พระ งานที่ทำอยู่ ยังนึกอยู่ว่าที่บ้านนั้นเอาหม้อเอาไหลงจากเตากันหรือยัง นะครับไม่ใช่กลับไปหม้อไหม้ตูดโบแล้วเป็นเรื่อง
สอน ว่าก็ได้ว่าก็ได้ ตั้งนะโมสามจบแล้ว อิติอรหัง สุขโต พุทโธนะโมพุทธยะ ปฐวี คงคา พระภูมิเทวาขมามิหัง สาธุหลวงพ่อบวง หลวงพ่อชุมพร หลวงพ่อปาน หลวงพ่อชา ตาเจ้าวัดทุกๆพระองค์ ลูกขอกราบ ลา อุปสมบท ในวันนี้ สาธุ ไปปักแล้วก็ไหว้สามทีกลับเลย
ครับและหลังจากที่บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่พร้อมทั้งโยมพ่อของเจ้านาคนั้น ได้นำเจ้านาคนั้นไปกราบลาพระอาจารย์ บริเวณ